สวัสดีครับ มาแล้วครับ ฮอดบ้านแม่แก้มครับนี่ครับ มาฮอดปุ๊บ จะได้กับโมโหเลย แม่นหยังวะติ อยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้ดอกแนวนี่
บ่มีคลื่น <laughs> นี่นะครับ วิถียูทูบเบอร์
ตำบักถั่วก็เข้มเข้มแม่สุภาพว่า
พุ่น
เข้มอีหลีเด้อล่ะ
บ่เข้มได้ปลาแดกตอนไหม
ใส่เขาเลยล่ะ
ปลาแดกตอนนั่นบักอย่างใหญ่เว้ย บ่เข้มไหมมันอยู่ประจวบผมดู
ปลาแดกปลาคอสำเนียง หัวปลาคอเพอเวอร์อยู่
พี่น้อง บรรยากาศบ้านแม่แก้มครับ เนี่ย
บ้านป่าขาดอนนี่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
จะบ่มักหม่องไหน มักแน่ไปเห็นบักม่วงเนี่ย มักหม่องเดียวเลยนะ
ของแม่แก้มเนี่ยบักม่วง
ดกคัก แต่ว่าอ้ายกานต์ชัยบ่มักอยู่หม่องเดียวเลยนะ อยู่บ่ได้ บ่เป็นฮ้อนนะครับพี่น้อง บ่มีคลื่น
คันฮ้อนปานใดคันมีคลื่นกะอยู่แล้ว บักม่วงก็หล่นบ่
บักม่วงเบาบ่ได้ บักม่วงเบาแซ่บกว่า
เอาเด้
นี่พี่ บักม่วงเหิมหล่น มาเคลียร์ออกหมู่ม่วง
วันที่ 6 ไปบ้านข่อยพาไปเก็บบักม่วงเบา
บักม่วงเบานี่มันบ่ส้มแฮงเด้ มันส้มพอดี
6 เดือนใด
6 เดือนหน้าเลย
เล่นที่ไส
ข้างอำเภอรัตนะ
ตลาดกล้วยป่ะ
บ่ ข้างอำเภองานบุญบั้งไฟ แต่ว่าข้างอำเภอนี่บ่มีหม่องอยู่หม่องเซาเลย
เป็นหยังคือไปเล่นหนองบ่มีคนเหรอ
เขา
มันไกลป่ะ
บ่แม่น เขาย้านคนตีกัน
สองรอบเนาะ บ่มีคนเนาะ ตลาดควายน่ะแหม
งานวันที่ 6 บ่ได้เล่นตลาดควายเลยบัดนี้ เล่นอยู่ข้างอำเภอ บ่
ถ้าเล่นอำเภอคนหลาย
หลายคือเขาวัยรุ่นตีกัน แต่ตีข้างนอกหรอกว่า
เมื่อคืนพอขึ้นรถได้บึดเดียวนะ มันมาฟาดกันอยู่กลางสนาม
เออ เมื่อคืนช่วงเจ้าออกฉาก เขาตีกันแม่นบ่
ข่อยลงมาก่อนฮอดเลยติ
มันตามกันมาตีกันอยู่สนาม ฟันกันอยู่สนามอะ
ต้นนี้มันให้กำลังเกิน
เออ กำลังเกิน แข่งเรื่องจาน หึ ก็ยังเงียบวะ เอาเด้อ ตีกันละเด้อวะ
ข่อยกำลังสิขึ้นฉากเจ้า คือบ่ทันนอน นั่งยาง
พาป้านวลไปเอากองเขา เอานึ่งข้าวใหม่มาให้แม่สุภาพ แม่สุภาพมันบ่กินซ้ำ
เป็นหยัง
เราสิได้ข้าวแล้ววะ เราเลยเอาไปให้ลูกชายหลานเรากิน
เพื่อน
บอสโจ
แม่กินข้าวเจ้าตัวหมู่บ้าน
แม่กินข้าวเจ้าบ่ เอานึ่งข้าวใหม่มาบอกอย่างงาม
กินข้าวเจ้า เสียดายข้าวเจ้า เขาได้ยินว่าแต่เขาใหม่ๆ เขางาม
เขาแล้วงามดี
ต้มไก่เพิ่นว่าใส่ซ่าหลายโพด
ปากแข็งเลยสิเนาะ มันนั่งหัวเราะอยู่ในรถอยู่ คำพ่อหมู่บ้านเพิ่นบ่นอน
กินไปกินไปว่าติ แต่ว่าก็บ่นัวดอก มันได้เพิ่มน้ำปลาอีกอยู่ แซ่บอยู่
พอเราเฮ็ดจังๆ แล้วเราเฮ็ดบักพริกแจ่วมาให้เด้
ตำกะเทยเฮ็ดน่ะ
กินข้าวนำกันพี่น้อง
จะคลิปแล้วเสี่ยบี้มันนี่จะคลิป
โอ้ย ยังรักผมนี่ได้เลยอยู่หาคลิปแม่
ก็ประมาณเจ็ด
มื้อนึงได้จักคลิป
ยื่นไว้เลยว่า 10 คลิป อย่าต่ำครับ
แอดมินข่อยมาหมู่บ้านมาได้จักคลิป
เพราะว่าเขายื่นว่า 10 คลิปเป็นบ่ 10 คลิปก็ 100,000 สินะ ที่เหลือคือผลประโยชน์
แสนวิว
ตั้งไว้เลยว่าวันหนึ่งต้อง 100,000 วิว ถ้าคลิปปัง เราก็เป็นผลประโยชน์อีก
คนเบิ่งหลายเนาะ
แม่น คลิปปังก็ 4-5 หมื่นได้แม่
ผมอย่างต่ำเนี่ย 270,000 280,000 300,000 วิวแต่มื้อเขาใช้หลายเอา
ของหมู่เจ้าว่า คนก็เบิ่งหลายเนาะ ช่องใหญ่ช่อง
พายุ พายุใช้ประจำ
คนก็เบิ่งประจำ
เขาเฮ็ดเป็นอันนั้นนะแม่
เอาบัดนี้
เป็นล็อก เป็นล็อก เป็นล็อกว่าสมมติถึงงาน หน้างานเป็นไง สอง คลิปสอง ทีมรถคาราวานมาแล้วเป็นไง อะไรถ้าเลยตั้งไว้จังซี่ แล้วเราก็จะไปย่างหาบรรยากาศหน้างาน
ตั้งเวทีแล้ว อ้าว เวทีถึงไหนแล้ว อ้าว ลงของแล้ว อ้าว เวทีเสร็จแล้ว ก็ได้เกือบ 10 แต่ละมื้อบ่มีหยังหลาย บ่ต้องคิดหยังหลาย คอนเทนต์บ่ต้องมี
เอาธรรมชาติ
ขณะนี้เวลา 12 นาฬิกาจุด 00 น. กำลังตั้งเวที คนกระเบิง ขณะนี้เวลา 14.00 น. เวทีใกล้จะเสร็จแล้ว
คอนเทนต์แม่สุภาพก็บ่ได้ยากเลย ครัวหลังฮ้านแม่สุภาพมีอะไรกินวันนี้ แค่นั้น
ไปส่ำนั่นล่ะ เฮาก็ไป แต่ว่าคือแอดมินใหม่ๆ มานี่แกก็สิบ่ทันได้เข้าใจปานใดดอก
ที่เหลือก็ให้แอดมินทำงานบัดนี้
เรายังจับจุดบ่ถืก
คอนเทนต์บ่ทันได้ ลางคลิปก็พัน ลางคลิปก็ 200 300 คลิปหมื่นมันก็หายากเนาะ
แม่อยากได้หมื่นบ่ ผมสิคอนเทนต์ให้ เอิ้นลูกชายมาหา เอิ้นลูกชายมาหา
ด่ามันติ
บ่ได้ด่า ทำเป็นว่าเอิ้นลูกชายมาหา มีเรื่องอยากจะคุยด่วนกับลูกชายจังซี้ แต่บ่แม่น
พอเข้ามาแล้ว
มาแล้วก็อวยพรเขา โอ้ย ลูกเอ้ย เห็นอาณาจักรจังซั่นจังซี่
เกิดอะไรขึ้น แม่สุภาพเรียกบอสโจมาพบด่วน
ฮะ
คนเบิ่งเด้ เผลอๆ หลายหมื่นพร้อม
เป็นแสน
เผลอๆ ข่อย
พอเอิ้นมาคือจังสิด่าลูก แต่บ่ได้ด่า แต่เอิ้นลูกมาแล้วก็มาบอกลูกว่า โอ้ย เป็นหยังเนาะลูกเอ้ย คือจัง
แม่สุภาพเรียกบอสโจมาพบด่วน งานนี้จะยังไง คือเรื่องอะไร เรื่องใหญ่มาก เรื่องใหญ่มาก
เรื่องใหญ่มาก
แม่สุภาพเรียกบอสโจมาพบด่วน
แรกนี่คอนเทนต์นี่ลองเบิ่งกัน สิได้พอ 50,000 บ่
แล้วก็เอิ้นเขามา เขาก็คิดว่าจะเอิ้นมาว่าบอสโจไงจังซี่แม่นบ่
งานเข้าแล้วบอสโจ อ้าว แม่สุภาพเรียกพบด่วน เนี่ย คนเป็นข่อย ข่อยก็กดเบิ่ง เอาอีหลี
แต่บ่แม่น เฮาเอิ้นมา เฮามาอวยพรลูกชาย โอ้ ลูกชายเอ้ย ลูกใภ้เอ้ย
ขวัญเอ้ยขวัญมา
ขวัญเอ้ย เอิ้นเอาขวัญลูกจ้ะ
หมู่บ้านนี่แฮ่งอันโดมมาที่
เออ เครื่องโดม อันนั้นก็ อันนั้นแหละก็เอานั่นแหละ
เป็นคอนเทนต์
แม่น
แม่บ่ต้องเอาหลาย เอามื้อละจักสองคอนเทนต์พอ หนัก
ๆ อันนี้ต้องเฮาเป็นผู้เฮ็ด
แม่น
มาก็ เออ มันเป็นจังใด มันโน่นนี่นั่นหลายบ่ ที่เหลือเฮาก็ถ่ายอย่างอื่นไปบัด แค่นั้นเลย
เบิด ต้องปรับปรุงเท่าใดล่ะลูกเอ้ย จังซี้
แม่ก็เบิ่งแต่ในคลิป เออ ว่า เอ้า มันเป็นคืออุบัติเหตุเนาะ โอ้ อันนี้หยังก็
ภัยธรรมชาติ
ภัยธรรมชาติ อุปสรรค
คุณย่า ออดดี้อิจฉาอุ๋งอิ๋ง คนเบิ่งเป็นแสนแม่ มันขึ้นหัวข้อแค่นั้นแหม
เกิดอะไรขึ้นครับ
<laughs> อิจฉาอีหล่าอุ๋งอิ๋งแค่นี้แหม คนเขาเบิ่งเป็นแสนแหมคุณย่า
เข้าไปแล้วบ่มีหยัง
เข้าไปบ่มีหยัง
อิจฉาว่าเขาไปเล่นศรีสะเกษดุ
อิจฉาว่าเขาเข้าบ้านดุแค่นั้นเอง <laughs> โอ้ย
มาแล้วม่วง ม่วงหยังล่ะเป็นไง
แก้วขมิ้นไง
แก้วขมิ้น แม่น เป็นยังไงแบบม่วงแก้วขมิ้นบ่เคยเห็น
ครับ อีกคลิปหนึ่งเด้อแม่
มันส้มบ่นี่
แม่ อีกคลิปหนึ่งที่แม่สิฟัง ป๋าอำนาจนี่ เว้ากับป๋าอำนาจนี่ คนเบิ่งหลายคือกัน เพราะเราบ่ค่อยได้ออกช่อง
เอิ้นไปเด้อ เด้อ เด้อ
เอิ้นเรามาว่า แต่บ่ได้ว่า ถ่ายคลิปเลี้ยวคือยังมาสอนแม่แน่จังซี่ เว้าแค่ส่ำนี้พอ
เกิดอะไรขึ้น ป๋าอำนาจถึงโดนแม่สุภาพว่าแบบนี้ ก็เลยเบิ่ง หากินนำมัน
ลูกได้เหรอ
ก็ได้สองคลิปเป็นแสนวิว
เป็นหยังได้ข่าวไว้
เฮาก็บ่มีคอนเทนต์นี่ล่ะ
ก็นี่ไง ลูกก็กินให้นี่ไง
คิดบ่ออก
ลูกก็กินให้อยู่นี่ไง
คิดบ่ออก
แล้วก็ไปว่าเขาว่า โอ้ เก่งขึ้นเนาะ ฮู้จักเฮ็ดคลิปเรียวมีรายได้เนาะ จั่งซั่นจั่งซี้ บ่บอกแม่ บ่สอนแม่แน่จั่งซี้
เห็นว่าแม่ก็อยากเฮ็ดอยู่ดิ
เบิ่งรายได้แม่เนี่ย รายได้แม่ตก คนเบิ่งแค่ 200 300 เอ้า เว้าให้แม่แน่เนี่ย เอ้า ว่าไงวะ
ต้องเขียนสคริปต์ให้บ่ล่ะยาย แม่ ย่า คุณย่า ให้ โอ้ย เขียนสคริปต์ให้บ่
บ่ต้องเขียนดอก บอกเรา เราก็จำได้แล้ว
ลางเทื่อมันบ่คิดบ่ออกหั้นนะ คิดบ่ออกนี่ ว่าสิมาเขียน สิมาคิดว่า เออ เขียนแบบนี้แบบนี้จังซี่จังซี่
บ่ เฮาต้องเอาตามสถานการณ์แบบ
แม่น
กำลังแบบว่า
แม่นตอนนี้
พายุเข้า
พายุเข้าเนี่ย
เอาเลย
เอามื้อแลงนี่ล่ะติ
แม่น
บัดนี้โดนๆ บัดนี้ เรียกอุ๋งอิ๋งมาพบด่วน
โอ้โห อันนี้
แต่บ่ได้เอิ้นมาหยัง เอิ้นมาแล้วมากอด
มากอด
ให้ย่ากอดแน่ ให้
บ่ได้เจอ อาจบ่ได้เจอ
คือ บ่ได้กอดหลานโดนแล้วก็ให้จับมือหน่อยๆ แน่
ปิดไปนั่น เปิดปิดไปนั่น
โอ้ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ว่าส่ำนี้ครับ ความลับหลุดไหลแล้ว โอ้ย เบิดแล้วเฮา
เขาบ่เบิ่งย้อนเจ้านี่
เอา พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ